สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อ่า เล่นเกม Roblox กันนะครับ
เมธ
โอเคต่อแล้วครับ เออ
งั้นเอาแมปของคนไทยเลยไหมไม่เอา
เอา map อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ map ซอมบี้อะแต่แต่เราต้องสามารถเล่นได้ด้วยนะถ้าเราเล่นไม่ได้เดี๋ยวเราบอก
งั้นบีบิทเอ็ก
ก็แหละ ลองดูก่อนเข้าได้หรือเปล่า เริ่มเข้าสิ เล่นได้ นะ
มันจะแข่งตรงกลางหรือว่าไปแข่งหนึ่งหนึ่ง
แข่งตรงกลาง
ถ้าหนึ่งหนึ่งตรงกลางมันไม่ได้ เอ้า ตัวเราวาร์ปเฉย
สองหนึ่ง go shoot
กูชิว
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
บีบีแล้วแบบโอ้ตุ๊ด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 
หรอตุ๊ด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 
บีบีแล้วกระเด็นหายไปแล้ว หอยนางรอมอ
ว้า โอ้
หอยนาง หอยนางรมแล้วก็เก้าจุดแปดแล้วก็
อาเม
แล้วก็
อาเบ
แล้ว
อาตูม
ก็การ สู้แล้วก็การสู้ โหดแน่ทีเนี้ย
ไม่มีใครโดนเราเลยเราเป็นคิวกายอ่ะ
ไม่ไม่ดูเราก่อนไหมดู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 
วะแล้วจะเกือบออกอ่ะโอ้วะ
เราเป็น อุ้ยเราวาร์ปได้ดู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 
อะไรวะอะไรวะ
ตัวเรามันกระเด็นแรงจนวาร์ปไปเลย
วันโก ชูด
ตัวเรามันชิวกายเกินไปอ่ะใช่ปะ
ใช่ ตัวเราไม่เป็นชิว ตัวเราเป็น
ชิวกายมากตัว ตัวเราเป็นตัวหอยนางรมโอ้ยตัวของเรามันแตกเป็นชิ้นๆเมนเมน
ว้า
เมนแต่งยังไงบ้างอ่ะเมดของเมนมันดูดี
แต่ง ก็แต่งแบบอันแบบอันแบบอันล่างอันล่างสุดอะทุกอันเลยอะอันล่างสุดทุกอัน แล้วแล้วก็ ฮาเม ฮาเว อา
เข็มฉีดยา อันเนี้ยแบบเนี้ยเหรอ
เออเข็มฉีดยาแล้วก็วงล้ออันอันล่างสุดเก้า เก้าขีดหกสิบแล้วก็บิดอันล่างสุดคือเข็มฉีดยาเหมือนกัน ใบมีดก็เป็น
ดูของเราดิ
ใบมีดก็เราอ่านไม่ได้มันอ่านไม่ได้
แม่มาหนึ่งหนึ่งกับเราได้ปะ
ก็แหละ มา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 เอ้ย
ตรงฐานเขียวนะแม่
แล้ว อืม
แม่มาหนึ่งหนึ่งตรงนั้นบ้าที่เราเคยพาไปอะ
โอเค
ตรงนั้นน่ะ
โอเคไป ไหนอะมาเร็วมาเร็ว
ตรงนี้ โอ้ยเนาะ
<laughs>
ปวดหัวปวดหัว หัว
จะบอกว่าปวดหัวทำไม
ปวดหัวกับขี้หมาน้อยที่ชื่อว่าเมน
ขี่มาน้อย
ถ้าไม่ห้ามใช้ตัวซ้ำกันนะ
โอเคจ้าจ้าอย่างงาม ตรี
ยังไม่พร้อม
ตูเอาหวานโกสกิบิดี
นี่เป็นตัวอะไรอะ
What ฮะยังไม่ได้ทันเล่นเลย
หนึ่งสอง
อ่า
ชู
เออ
สี่ ดูสูสีมากเลยนะ แต่ของเราดูชิวกายมากกว่าของมีดวิ่งตลอดวิ่งว้าย
อ่านี่วู
รู้ไหมว่าถ้าคนอยู่ตรงกลางมักจะได้เปรียบอะแสดงว่าเราได้เปรียบเราอยู่ตรงกลาง
อ่านา นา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 
มีดหมุนรอบตัวเราแล้วก็ชน
อ่านา
แล้วหมุนกันแบบเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เม็ดแพ้
เออ อ่ะเอา
แตกเลย
เลิฟได้หนึ่งหนึ่งอ้าวไม่ใช่เลิฟได้หนึ่งจำจำคะแนนตัวเองไว้นะ
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
What the อ้าว What the ฮะ
ไม่แพ้หรอกแล้ว
ไอ้ยะอะไรอ่ะแล้วมันจะรีบไปแป๊บเดียวเอง
หนึ่งทีทวน โก
เรายังไม่เรายังไม่เต็มตัวเลยยังไม่ได้เปิดตัวเลยซ้ำเลย
ชู
เอ๊ะ
ว่าของเมธดูอ่อนกว่าแล้ว <laughs> ตอนเนี้ยดูดิ แต่เมธดูดูตั้งหลักดีกว่าเพราะเมธอยู่ตรงกลาง
อ้า
อืม โอ้ย เราแพ้ ก็ยังไม่แพ้
อะ เอ้ยวับเลย
มันกลับมาได้อะโอ้คิดว่าแพ้แล้วนะ
จับ เออเหมือนกัน
โอ้ยสุดท้ายก็แพ้
<laughs> เราได้หนึ่งแล้วอะเราไม่ต้องเปลี่ยนเลยเราไม่ต้องเปลี่ยน
แต่เราจะเปลี่ยนให้มันโหดขึ้น
เปลี่ยนเราไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่าเราชนะ เอาเลยนะเอามาได้มาได้เว้ย
เลียว อืม
โอ้นิวเคลียร์
นั่นน่ะสูสีและสูสี
อ่าน่าน่าน่า
เอาเราติด
เออ
เอาเมธแพ้
อ้าว โอ้ย
ศูนย์ศูนย์ใหม่นะเมธแต่เราใช้ตัวเดิม
โอเค three
ชูทำ
two one
วัน
go shoot
ชุด เฮ้ยเอ้า ขี้กระเด็นมาเฉยเลย
เอ้ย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 
รวนโกโร ชุด
เว้ยเลยเว้ย เน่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 
ของเราเราปรับแล้วมันเร็วเกินไปอ่ะเราต้องปรับใหม่
เว้ย เน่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 เว้ย เน่เน่เน่ ฮะ
มันแงมันแงเมียดโดนแบบ <coughs> เลย โอเคเราปรับใหม่แล้วเมื่อกี้ไม่นับนะเพราะมันขี้หมาน้อย
เราปรับใหม่แล้วเหมือนกัน
ชุด
three two one go shoot
ไม่เป็นเกียร์อะไรฟุตบอลเหรอลูกบอลอะ
ไม่รู้เลย เกียร์เราเหรอ เกียร์หมายถึงอะไรบิดเหรอ
แต่เมธเมธแพ้เราแล้วนะเราชนะ
อ้าว เราปรับมั่วๆดีกว่า
เราก็ปรับมั่วๆเหมือนกันนั่นแหละ ให้เวลาอีกห้าห้า
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สี่
เสร็จแล้ว
สองหนึ่งชุด
โอ้
แบบ เออเว้ยเว้ยเว้ย
ว้าวเว้ย แน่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 
อืม เว้ยตุ้ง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  ทีนี้เมธเมธดูแบบ เมธดูจะเพเราแล้ว โอ้ อ่า
อ๋อ
เมธคิดว่าสูสีป่ะเมธ
มั้ง
เนี่ยตีกันไปตีกันมามันดูสูสีนะไม่มีใครถอยอุ้ยอุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราปรับใหม่
เอา แล้วปรับใหม่เหมือนกัน แล้วปรับมั่วๆแล้วปรับมั่วซั่ว
เราจะปรับเป็นอันแรกทุกอย่างเลย
ขอปรับแบบอันแรกทุกอย่างด้วยสิ
เอาไม่จากก๊อปปี้ดิ
อายอกอายอกนะ
ไหนขอลองดูหน่อย น่าจะโหดนะ นั่นนั่นนะ เอ้ยดูโหดมากเลยโอ้ ดูโหดอ่ะเอาซอยเอาไว้ ตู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 
<laughs> ดูดูโหดแต่ไม่โหดเลย
เมนมันก็ดูโหดแต่ไม่โหดเลยเหมือนกันนะตัวนั้นเราเคยใช้ไปหลายรอบแล้ว ฮิว ฮิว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 
เว้
เว้
ยเน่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 เอ้ยอะไรสิอะไรเส้นฟ้าฟ้า
ย เมฆอยู่ตรงกลางตลอดเลย
What แล้วตรงเหลืองๆอ่ะ what the เราเล่นอะไรเนี่ย
ตอนนี้
ว้าฮอ เราอยู่ตรง
เมฆมีโอกาสแพ้แล้วนะ
มันไม่มีวันหรอก No!
เป็นแพ้เราแล้วแอะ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 
อะไร
อ่ะได้เหมือนกัน อืม อืม
อ่า
ว้า รุนแพ้แล้วนะมีดอ่ะตัวแตกเลยน่ะแตกเลย
อ่าได้ เราบอกว่า
ว่าตัวแล้วก็เด็น ไม่ก๊อปปะเนี่ย
ไม่ได้ก๊อปอะไร อะไรแล้วก๊อปอะไรเราไม่ได้ก๊อป
อืม กระเด็นไม่นู่นแล้วนะมีดอ่ะ แพ้อีกแล้วน่ะบอกอ้าได้เพ
อ่าได้ กูกูกากา
โอ้ยแต่ตัวเองแพ้
กูกูกากา
อืม
อยากเล่นแบบไหนอะอยากเล่นแบบฆ่าคุณยาย
อุ้ย
ฆ่าคนอ้วน
ไม่ฆ่ามีด
<laughs> ฆ่าคนอ้วนไหมเอาไหม
ฆ่ามีด
นั่นแหละเหมือนกันฆ่า
มีดแท้เราอีกแล้ว แอะแอะแอะ
ไม่อยากเล่นแล้วว่าน่าเบื่อ ตอนนี้
แอะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องเมฆเล่นเกมด้วยนะครับ
มีดแท้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ